เราไปหาตรงไหนล่ะตรงนู้นหรือไปที่ไหน
อยากจอดตรงไหนก็จอด
จอดเลยเอง
มันมันมีที่กินข้าวเหรอ มันต้องตรงไปอีก
โอ้ฮะ มองหา
ตรงเนี้ยมันยังน้อยอยู่ถ้าตรงไปอีกอ่ะ
เจอมาไหม
มีลาบเป็ดอุดรด้วย
หรือจะกินตรงนี้ หรือจะขับรถดูก่อนก็ได้
ขับรถดูก่อนก็ได้
ถึงสวนสนแล้วนะคะ
เอาให้ให้ให้ตะก้อยมันดูด้วยนะ
มามาต้องมาแบบนี้
ไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าถ่ายวิดีโอเฉย
มาต้องมาแบบนี้ด้วย
เราถึงว่าพี่ไงมาแล้วพาแม่ไป
มาตั้งไกลไม่แวะทะเลได้ยังไง
มาทีหลัง เรา
คนก็เยอะพอสมควร เพราะวันนี้วันเสาร์
ถ้าอาบ วันนี้ ถ้าอาบน้ำก็มี
อืม
อาบก็จะเกงลงเล่นโอ้
ซื้อกางเกงลงเลย
เออ
อืมทุเรียนหมดเลย
เนี่ยก็เอามาสองตัวอยู่นี่ไม่ยาก
โลเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ยังไง
ทุเรียน
ในทะเลนี่ในทุเรียน
เขามี เขามีเปล
หาตรงที่มีร้านข้าวอ่ะ
เขามีเปลเช่า
เดินดูเอาก็ได้แล้วมันก็จะไม่มี
ไม่ไม่ไม่ขับขับรถดูก่อนก็ได้เฮ้ยจริงๆ
ไปไกลใหญ่เลยอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย
จุดมันมันยาวไปหนู่นเลย สวนสนน่ะ
เนี่ยเห็นไหมเสื้อผ้าเขาหนูเนี่ย
นี่ไง แต่แพง
มันจะแพงไหม
นี่ไง
เพราะเป็นร้านแบบ
นี่
อ้าว
หาจุดจอดแล้วกัน
แกงหน่อยเสื้อผ้า
ร้านก็เยอะพอสมควร จ้องนะ <laughs> จ้องจ้องลูกค้ามาก <laughs>
ว่าใครจะหลงเป็นเหยื่อ
เออ
แพงทุเรียนแพง
แกงหน่อย
ครัวอีสาน มาทะเลมากินอาหารอีสาน
มาทะเลมันต้องกินของทะเลแหม
<laughs> มาทะเลกินอาหารอีสาน
ยำซีฟู้ด
นั่นรถเนี่ยออก สีมันคือกัน
หาที่จอดไม่รู้จะได้จอดตรงไหนนะจ๊ะ
แค่มันซื้อรถแต่ละคัน ซื้อสำคัญ
แต่หาดมันไม่สะอาดเลยเนาะ
อืม
ส่วนแบบ
สีดำ
ตรงนี้เลยไม่ออก
สีที่มันจะออกได้
ทะเลสด
เรียนแล้วคนมันก็เข้า
เอาตรงไหนก็เอาสักตรง
จะขายต่อไปอะไร
ว่า ไปตรงไหนเดินดู
จบ